หากคืนวัน ที่ฉันไป นั้นใกล้กว่า กว่าเวลา ที่เฝ้ารอ ขอจงรู้ หลังรินฝัน ให้พืชพันธุ์แย้มบานอยู่ ให้เกสร ที่ช่อชู ชุ่มแมลง จงเอาสายลมเย็น คลายร้อนรุ่ม เก็บกองสุมฟืนไฟ ให้ส่องแสง คืนเหน็บหนาวดาวเอ๋ยดาวใจเขาแกล้ง เฝ้าปลอบควันผู้โรยแรง ให้ร่าเริง ก็ยังมีปัญหา มากมายก็ยังมีคนไร้ ที่พึ่งพา ก็ยังคงมองเห็นเต็มตา ว่าทุกข์ทน และเฝ้าคอย หากคืนวัน ที่ฉันไป นั้นไกลกว่า กว่าเวลา ที่เฝ้ารอ อย่าท้อถอย ย่นเวลา ที่เฝ้าคอยให้น้อยหน่อย เพิ่มเวลา ของพ้องเรา ให้เท่าที่ ก็ยังมีปัญหา มากมายก็ยังมีคนไร้ ที่พึ่งพา ก็ยังคงมองเห็นเต็มตา ว่าทุกข์ทน และเฝ้าคอย หากคืนวัน ที่ฉันไป นั้นใกล้กว่า กว่าเวลา ที่เฝ้ารอ อย่าท้อถอย ย่นเวลา ที่เฝ้าคอยให้น้อยลง เพิ่มเวลา ของพ้องเรา ให้เท่าที่ ก็ไม่รู้จะบอกไงนอกจากต้องทำใจนะครับเนาะต้อง ต้องปรับปรับเวลาปรับเงื่อนไขปรับเรื่องราว ก็เก็บเอาไว้ในใจถ้าปรับได้ก็ปรับปรับไม่ได้ก็เอาเข้าไปก่อนตัวไหนที่ปรับได้ก็ดึงมาก่อนให้สอดคล้องกับสภาวะตรงนี้นะครับ มีอีกเพลงหนึ่งเป่าฟุตอีกแหละ วันหนึ่งผมเดินทางกันที่ กรุงเทพมหานครประเทศบางกอก นอนที่โรงแรม เอ วัน ซอยศูนย์วิจัยชั้นสิบ สิบหก ไม่ได้นอนกับผมนะแต่รู้นะ เพราะเรามาด้วยกันใช่ไหม <laughs> วันนั้นกรุงเทพไม่ร้อน เปิดหน้าต่างมาตอนประมาณตีห้า เห็นเมฆ กำลังเดินทางก็เลยกระโดดขึ้นเดินทางไปด้วย